ไอคอนสยามตอกย้ำความเป็น Global Hub of Culture กับความสำเร็จของเทศกาลดิวาลีสุดยิ่งใหญ่ ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างปรากฏการณ์ความประทับใจอีกครั้ง กับความสำเร็จของงาน Amazing Thailand Grand Diwali Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลแห่งแสงสว่างสุดยิ่งใหญ่ประจำปี โดยเป็นความร่วมมือระหว่าง สมาคมอินเดียแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร กระทรวงวัฒนธรรม ภารตะช้อย และมิตรแท้ประกันภัย ที่ร่วมกันถ่ายทอดพลังแห่งศิลปะ วัฒนธรรม และมิตรภาพระหว่างไทยอินเดีย ได้อย่างงดงามและทรงพลัง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ริเวอร์พาร์คชั้น จี ไอคอนสยาม โดยปีนี้ได้มีการจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟ เฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีอย่างตระการตา เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ